สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเซลล์นินิวที่ปรึกษาการขายโตโยต้านครธนสาขาเทพารักษ์นะคะ วันนี้นะคะเราอยู่กับเจ้า Veloz นะคะ เป็นรถอเนกประสงค์เจ็ดที่นั่งนั่นเองนะคะ Veloz ของเรานะคะ มีทั้งหมดสองรุ่นนะคะ รุ่น Smart แล้วก็รุ่นพรีเมียม แต่วันนี้เราอยู่กับรุ่นพรีเมียมคือตัวท็อปสุดนะคะ เป็นสีขาวมุกนั่นเอง คันนี้ราคาค่าตัวของเขาอยู่ที่ แปดแสนแปดหมื่นสองพัน บาทนะคะ เราไปดูกันเลยนะคะ มาพร้อมกับโปรโมชั่นพิเศษนะคะ คันนี้ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะ ผ่อนนานได้ถึง หกสิบ งวดด้วย และก็มาพร้อมกับแต่งฟรีทั้งคันเลยนะคะ เราไปดูเลยนะคะว่าเราแต่งฟรีอะไรบ้างนะคะ เริ่มจากด้านหน้ากันเลยนะคะ ด้านหน้าของเรานะคะ คันนี้นะคะ เราได้แต่งนะคะ ชุดแต่งเป็นชุดของ Foresta นะคะ ชุดแต่งแบบหล่อๆ เท่ๆ แบบนี้นั่นเองนะคะ แต่งฟรีด้วยนะคะ เราไปดูด้านข้างกันเลยนะ ด้านข้างของเรานะคะ คันนี้เราก็ได้มีการ แต่งนะคะล้อแม็กนะคะล้ออัลลอยนะคะอ่าให้เป็นลายแม็กลายใหม่นั่นเองมาพร้อมกับคาลิเปอร์สีแดงแบบเท่ๆแบบนี้นั่นเองนะคะ มีหลายลายให้เลือกลูกค้าสามารถเลือกได้ด้วยนะคะ ที่สำคัญนะคะ แต่งฟรีไม่มีบวกเพิ่มสักบาทเดียวนะคะ ไปดูด้านบนกันเลยนะคะ ด้านบนของเรานะคะคันนี้นะคะ Veloz ของเรานะคะ เราได้มีการอัปเกรดนะคะ หลังคาดำนะคะ มาพร้อมกับกันสาดด้านข้างสี่ชิ้นนักด้วยกันนะคะ แล้วก็ฟิล์มกรองแสงนะคะ เกล็ดเซรามิกลูกค้าเลือกเปอร์เซ็นต์ได้นะ ที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ เบ้ากันรอยนะคะ Kevlar ของเรานั่นเองนะคะ สามารถเลือกได้ มีแบบฟิล์มแล้วก็มีแบบ เบ้ากันรอยแบบนี้ได้หมดเลยนะ มาพร้อมกับด้านข้างนะคะ ชุดแต่งสเกิร์ตด้านข้างแบบฟอเรต้านะคะสีแดงนะคะทำให้รถโดดเด่นสวยงามมากๆเลยนะคะ เราไปดูด้านด้านหลังกันเลยนะคะ ด้านหลังแบบนี้เลยนะคะสปอยเลอร์นะคะก็เป็นสีดำนะคะ หลังพร้อมกับหลังคาด้วยนะทำให้รถดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นเลยนะคะคันนี้นะคะของเรานะอ่าเขาเรียกว่าเราได้ติดตั้งนะคะคันนี้เป็นฝาท้ายไฟฟ้าด้วยนะลองเลย เนี่ยสะดวกสบายมากๆเลยนะคะ ฝาท้ายไฟฟ้า ไม่ว่าจะเปิดแบบเตะเปิดก็ได้นะคะ หรือว่าเปิดทาง รีโมทก็ได้ หรือว่าภายในตัวรถก็ได้นะคะ สะดวกสบายมากๆเลยนะคะ แต่งฟรีแต่งครบนะคะ จบที่เราเลยนะคะ แล้วก็คันนี้นะคะที่ขาดไม่ได้เลยนะ ถาดท้ายนะคะ เพื่อความสะดวกสบายนะคะ เก็บสัมภาระได้สะดวกสบายมากๆเลยนะ คันนี้นะคะขาดไปหนึ่งอย่างนะคะ พรมปูพื้น หกดี นะคะ มาทีหลังนะคะ เดี๋ยวเราส่งให้ลูกค้าตามหลังนั่นเองนะคะอ่าเดี๋ยวเราไปดูด้านข้างกันเลยนะคะ ด้านข้างฝั่งนี้นะ เดี๋ยวมาดูไฮไลท์ของเรานะคะ มาพร้อมกับเบาะหนังนะคะ แต่งเต็มเลยนะลูกค้าสามารถเลือกได้เลยนะคะ มีหลายสีให้เลือกนะ ลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะ เบาะหนังนะคะ ต้องบอกเลยว่าหรูหรามากๆเลยนะคะ ลูกค้านี้นะคะของเราก็มีแถมนะคะ ตกแต่งเพิ่มเติมก็คือกล้องนะคะ บันทึกวิดีโอนะคะ บันทึกวิดีโอหน้าหลังเลยนะอ่าบันทึกเหตุการณ์นะคะ เพิ่มค่ะ แล้วก็มาอีกนะคะ ด้านล่างเลยนะคะเขาเรียกว่าไฟสองเท้าแบบสปอร์ตนั่นเองนะคะ เนี่ยคันนี้ก็ได้ติดตั้งเป็นสีน้ำเงินนั่นเองนะคะ เพิ่มเขาเรียกว่าความโรแมนติกนะคะ ส่วนโปรโมชั่นพิเศษนะคะ เดี๋ยวเราจะขอฝากไว้นิดนึงนะคะ โปรโมชั่นพิเศษนะคะสำหรับลูกค้านะคะที่สนใจนะคะ อยากออกรถอเนกประสงค์เจ็ดที่นั่งตอนนี้นะคะ สามารถติดต่อหาเซลล์นินิวได้เลยนะคะ จัดโปรโมชั่นพิเศษนะคะ ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็แต่งฟรีแต่งครบจบที่เราเลยนะคะ ฝากกดติดตามเซลล์นินิวนะคะโตโยต้านครธนด้วยนะคะ สนใจนะคะเซลล์นินิวนะคะ ขายออนไลน์ทั่วไทยเลยลูกค้าอยู่จังหวัดไหนนะคะ ก็ซื้อได้ทั้งหมดเลยนะคะ สามารถกดติดตามเซลล์นินิวไว้ก่อนได้เลย หรือว่าโทรติดต่อที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม ศูนย์ ห้า หก สาม เก้า หนึ่ง นะคะเซลล์นินิวโตโยต้านครธนนะคะ ฝากไว้แค่นี้นะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ